สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับผมสืบพงษ์ยังประสิทธิ์นะครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการ ทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมรายการไลฟ์สด ในติดตามกันเป็นประจำเลยนะครับ หลายท่านเองก็เข้ามาร่วมส่งต่อข้อมูล อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ส่วนใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์รายการกันด้วยนะครับผมเชื่อว่าข้อมูลต่างๆที่มีอยู่ในรายการทุกๆวันเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเตือนภัยต่างๆ การช่วยเหลือของอาสาร่วมด้วยช่วยกัน หรือว่าแจ้งเตือนจุดเสี่ยงจุดอันตราย อุทาหรณ์ต่างๆเนี่ยถือว่าช่วยเป็นการกระตุ้นเตือนที่สำคัญนะครับในการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับสังคมโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ แน่นอนล่ะครับว่าสิ่งที่ต้องเน้นย้ำกันเหมือนเดิมเลยก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตบนท้องถนน มีน้ำใจให้แก่กัน เพราะว่าอุบัติเหตุส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นก็เกิดบนท้องถนนนี่แหละครับ แต่ละวันเองใช่ไหมฮะ อย่างเมื่อเช้าเองผมเดินทางมาจากบ้านก็เห็นรถเฉี่ยวชนกัน บางทีเฉี่ยวชนอาจจะไม่รุนแรงนะครับ แต่ว่าอาจจะเสียเวลา ก็ยังไงก็ฝากกันนะครับ ในเรื่องของการขับขี่ บางทีพฤติกรรมหัวร้อนเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยไม่มีนะครับ น่าจะช่วยลดอุบัติเหตุลงได้ แล้วก็ถ้าเกิดบางคนหัวร้อนมากๆเนี่ยนำไปสู่ความสูญเสีย ใช่ไหมหลายคนเองก็โอ้โห เหตุนิดเดียวเอง พอบางทีเราคุมสติไม่ได้เนี่ย ก็นำไปสู่เรื่องราวต่างๆมากมาย พอย้อนกลับมาแล้วก็โอ้ไม่น่าเลย ใช่ไหมครับ ก็ฝากกันทุกท่านด้วย เช่นเดียวกับเรื่องราวการแจ้งเหตุนะครับ ช่องทางติดต่อทางร่วมด้วยช่วยกันก็มีหลากหลายช่องทาง หลายท่านเองก็ทราบกันดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ใช่ไหมฮะ แล้วก็ทางช่องทาง inbox ของทางเพจร่วมด้วยช่วยกัน หรือว่าช่องทางไลฟ์สดระหว่างที่กำลังชมรายการเนี่ยก็ส่งข้อมูลกันเข้ามาได้นะครับ ไปพบเจอจุดเสี่ยงจุดอันตราย แล้วอยากแจ้งเข้ามาเนี่ยก็ร่วมพิมพ์เข้ามาได้โทรเข้ามาได้นะครับ เช่นเดียวกับความเดือดร้อนต่างๆ อย่างเมื่อช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยผมไปเจอสุนัขอยู่บนทางด่วน พอผมเห็นเนี่ยจริงๆอ่ะเราช่วยไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทางด่วนรถใช้ความเร็วกันเยอะผมเองก็โทรเข้าไปที่ หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด นะครับ เพื่อขอเบอร์ติดต่อทาง ประสานไปยังทางด่วนและทางด่วนเองก็รับทราบข้อมูลนะครับบอกว่ามีผู้แจ้งเข้ามาแล้วแม่พอได้ยินแบบนั้นผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะสังคมไทยเนี่ยยังมีคนมีน้ำใจอีกหลายคนเลยนะขนาดเราคิดว่าเราโทรไปเร็วแล้วนะยังมีคนมีน้ำใจโทรเข้าไปก่อนเราอีกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้สึกดีนะครับแล้วก็ยินดีที่ทุกท่านเองก็เห็นแล้วความเดือดร้อนต่างๆแล้วไม่ทอดทิ้งนะครับอันนี้ก็ฝากกันด้วยแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ชีวิตตอนนี้เองเราก็ทราบกันดีขโมยขโจรเยอะนะครับอย่างเหตุการณ์นี้เนี่ยโอ้โหมี การนำคลิปมานะครับโพสต์แล้วก็มีการประณามกันเยอะเลยทีเดียวกับพฤติกรรมของชายคนนี้นะครับไปทำร้ายร่างกายของชายสูงวัยซึ่งเป็นคุณตาเนี่ยนะครับแล้วก็มีการที่จะจี้ชิงทรัพย์ไปด้วย เหตุการณ์นี้คนประณามเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นที่ถนนโกมารพัฒน์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เป็นคลิปที่ชายคนหนึ่งเนี่ยลักษณะคือบุกเข้าไปในห้องของคุณตาคุณตาก็พยายามใช้อาวุธในการที่จะไล่ออกไปนะครับเข้ามาทำไมแต่ดูจากอายุของคุณตาแล้วแกก็แก่มากนะฮะสุดท้ายชายคนนี้เองก็มีการหยิบเอาเก้าอี้พลาสติกมาดันคุณตาล้ม เนี่ยขนาดทรงตัวยังทรงตัวไม่ไหวนะครับคนเห็นแล้วก็รับไม่ได้กับพฤติกรรม ซึ่งพอคุณตาล้มเนี่ยก็ยังเข้าไปที่จะไปขโมยทรัพย์สินในตัวในกางเกงในกระเป๋าเสื้อต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็มีการค้นทรัพย์สินในห้องด้วย ซึ่งผู้ที่โพสต์คลิปนี้นะครับเป็นประธานชุมชนโกมารพัฒน์เขตเทศบาลนครภูเก็ต เนี่ยนะครับบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในห้องพักของคุณตาซึ่งอยู่ในห้องแถวหน้าชุมชนเพียงลำพังแต่ว่าลูกหลานเองก็อาศัยอยู่ใกล้ๆและคอยดูแลตลอดเวลานะครับซึ่งตอนที่ทราบเรื่องเนี่ยก็มีการประสานไปยังตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตเฝ้าสังเกตคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ มีการไปสอบถามข้อมูลของคนในชุมชนนะครับบอกว่าคนที่ก่อเหตุน่ะไม่ใช่คนในชุมชนแต่ว่าเคยเห็นเข้ามาในชุมชนหลายครั้งคาดว่าเข้ามาสอดส่องแล้วอาจจะหาทางในการที่จะก่อเหตุแบบนี้หรือเปล่านะครับซึ่งคุณตาเองก็เป็นลูกค้า ที่แม่ค้าเองก็บอกมาซื้อของเป็นประจำในชุมชนนะครับแต่หายไป สองถึงสาม วันก็มาทราบว่าคุณตาถูกทำร้ายก็มีการแจ้งให้ชาวบ้านในชุมชนนะครับช่วยกันสอดส่องดูแล เนี่ยนะฮะ แล้วก็พอทางญาติของคุณตาทราบเรื่องนะครับก็มีการเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตซึ่งบ้านที่เกิดเหตุนะครับ ที่ตลาดใหญ่โกมารพัฒน์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตตอนนี้เองทางตำรวจก็ลงพื้นที่เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณ คลิปจากเหยี่ยวข่าวภูเก็ตเนี่ยนะครับก็ย้ำเตือนกัน อย่างที่บอกขโมยขโจรเยอะนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของ ลูกหลานบางทีนะครับผู้สูงอายุอยู่บ้านเพียงลำพังเนี่ยนี่ขนาดเหตุการณ์นี้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้คอยดูแล ในระหว่างที่ไม่ได้อยู่กับคุณตานะครับแต่ว่ายังเกิดเหตุได้อันนี้ก็ต้องฝากกันเน้นย้ำด้วยนะครับบางทีผู้สูงอายุก็อาจจะต้องการการดูแล มากตลอดเวลานะครับบางทีคนเข้ามาก่อเหตุหรือว่าถ้าเกิดบางทีแกอยู่บ้านเนี่ยเราเห็นกันบ่อยใช่ไหมครับ คนมากดออดเรียกเข้ามาอ้างตัวเป็นพนักงานบ้างอ้างตัวเป็นหน่วยงานมาฝากสายขายของกันบ้างเนี่ยนะครับก็เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยได้อย่างดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับบุตรหลานที่มีผู้สูงอายุนะครับดูแลท่านให้ดีๆแล้วก็คอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมด้วยอย่างที่บอกนะครับอย่างเหตุการณ์ที่ชุมชนก็บอกว่ามีการเข้ามา ในชุมชนหลายครั้งเพื่อที่จะเตรียมการก่อเหตุหรือเปล่าก็ฝากกันด้วยนะครับย้ำเตือนกันด้วยแต่ว่าดูแล้วก็ ไม่น่าทำจริงนะครับพฤติกรรมแบบนี้รับไม่ได้หลายคนเองก็มีการคอมเมนต์ออกไปในลักษณะที่ โอ้โหดูแล้ว มีอาการเขาเรียกว่าหมั่นไส้กับคนที่ทำร้ายคุณตาแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากเตือนกัน มาต่อกันที่ข้อมูลสภาพอากาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ เนี่ยนะฮะก็ต้องฝากเตือนไปถึงประชาชนที่อยู่พื้นที่ภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ ในช่วงระหว่างวัน ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกนี่แหละครับก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยแต่ก็บางพื้นที่แน่นอนแหละครับว่าถ้าอยู่สูงยอดดอยยอดภูนี่อากาศหนาวแน่นอนก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยในขณะที่พื้นที่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออก ยังมีในเรื่องของฝนแล้วก็ลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ส่วนทาง ภาคใต้นะครับอันนี้ย้ำเตือนว่าจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ฝนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแล้วก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับชาวเรือก็เดินเรือก็ดูฟ้าฝนกันด้วย เนี่ยนะครับฝนตกหนักก็อย่าออกเรือกันนะครับในขณะที่สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ก่อนหน้านี้เองก็มีการสะสมแล้วก็มีการ ปกคลุมในหลายๆพื้นที่แล้วก็ห่วงในเรื่องของสุขภาพนะครับตอนนี้เองก็ยังมีการสะสมอยู่แต่ว่าประเทศไทยตอนบนก็มีฝนตกก็ทำให้ชำระล้างไปได้บางส่วนแต่ก็คอยสังเกตกันด้วยนะครับถ้าเกิดมีเรื่องของฝุ่นหนา ก็งดกิจกรรมกลางแจ้งเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ สุขภาพของเรานะครับบางทีหายใจเข้าไปฝุ่นขนาดเล็กเนี่ยก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับก็ฝากย้ำเตือนกัน เอาล่ะมาดูความพร้อมในการให้บริการเรือโดยสารไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นเรือที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับซึ่งจะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ล่าสุดนะครับทางเพจของผู้ว่าอัศวินก็มีการโพสต์ถึงการเตรียมความพร้อมโดยทางกรุงเทพมหานครมีการเคลื่อนย้ายเรือโดยสารไฟฟ้าจำนวนเจ็ดลำจากอู่ต่อเรือนะครับทดสอบระบบและก็ทดลองวิ่งในคลองผดุงกรุงเกษมเป็นเส้นทางระบบขนส่งสาธารณะที่เพิ่มความสะดวกให้กับคนกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งเส้นทางเลยนะครับนี่นะครับเป็นเส้นทางทางเลือกซึ่งหลังจากที่มีการทดลองทดสอบระบบเรือแล้วเนี่ยก็จะมีการเปิดแบบเต็มรูปแบบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้โดยมีทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดแล้วก็มีการตรวจเยี่ยมการพัฒนาคูคลองโครงข่ายการเดินทางสาธารณะเชื่อมต่อกันตามนโยบายรัฐบาลนะครับก็ถือว่าเป็นเส้นทางทางเลือกเพราะว่า เส้นทางเรือโดยสารไฟฟ้าเส้นทางนี้นะครับจะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ที่ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วก็เรือด่วนเจ้าพระยาที่ท่าเรือตลาดเทวราชได้อีกด้วย นี่นะครับ สำหรับตัวเรือเองก็แหมถือว่ามีเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกความปลอดภัยครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นหลังคาของเรือนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์ใช้ระบบไฟฟ้าส่องสว่างภายในเรือแล้วก็ยังเป็นพลังงานสำรองในการขับเคลื่อนนะครับตัวเรือเองก็มีระบบ จี พี เอส ติดตามตำแหน่งเรือมีศูนย์ควบคุมที่คอยติดตามตรวจสอบตลอดช่วงเวลาที่ให้บริการ แล้วก็มีการปรับปรุงคุณสมบัติของเรือนะครับให้สอดคล้องกับความสะดวกสบายของประชาชนไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่นั่งทางเดินให้ สะดวกสบายและปลอดภัยมีลายกันลื่นตลอดพื้นเรือแล้วก็มีการปรับขนาดเรือให้เหมาะสมกับการเดินทางในคลองผดุงเพราะบางจุดก็สะพานต่ำนะครับ ก็ต้องมีการปรับให้ตัวเรือเนี่ยเป็นแนวราบลงหน่อยก็อาจจะต้องก้มต่ำนิดนึงแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับและที่สำคัญเลยก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมเพราะว่าใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนกันไปนะครับถ้าเกิดเครื่องยนต์ต่างๆหายไปหมดพลังงานไฟฟ้ามาทดแทนเชื่อว่า เนี่ยนะครับสิ่งแวดล้อม เรื่องของความสะอาด ต่างๆเนี่ยก็จะกลับมานะครับในพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑล นี่นะฮะ เอาเรามาต่อกันที่เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนกันบ้างดีกว่าอันนี้นะครับต้องเตือนเลยสำหรับใครที่ ขับรถโดยมีการดัดแปลงไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับทางกรมการขนส่งทางบก มีการประกาศแล้วนะครับโดนจับปรับด้วยโดยในเรื่องของไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับถ้าเกิดมีการสว่างจ้าเกินมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดซึ่งทางนางจันทิรานะครับบุรุษพัฒน์รองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็กล่าวถึงกรณีนี้บอกว่าในเรื่องของไฟที่มันส่องจ้าเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะแต่งรถของตนเองไฟสีนี้ทำไมทำไม่ได้ไฟจ้าไปทำไมทำไม่ได้ ทั้งหมดนี้คือส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับเพราะว่าในเรื่องของการสะท้อนเข้ากระจกมองข้างกระจกมองหลัง แล้วก็ส่องเข้าตาในขณะที่ขับขี่สวนทางกันเนี่ย สายตามันจะพร่ามัวแล้วก็ในเรื่องของไฟท้ายบางคนเองไม่ใช่สว่างจ้าอย่างเดียวมีสีสันสีฟ้าสีแดงสีต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าส่งผลรบกวนต่อสายสายตาของผู้ขับขี่ที่ขับตามหลังมาเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้คือสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ เขาถึงออกมาเป็นกฎหมายไงล่ะครับซึ่งการดัดแปลงทั้งหมดนี้ถือว่าผิดตามกฎหมายรถส่วนบุคคลรถแท็กซี่ เนี่ยนะครับมีความผิดตามพรบรถยนต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท ส่วนรถบรรทุกแล้วก็รถโดยสารสาธารณะนะครับมีความผิดตามพรบการขนส่งทางบก สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนี่ยนะครับมีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท เช่นเดียวกับเรื่องของการที่จะเข้มงวดตรวจสอบนะครับทางรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ยังมีการสั่งการไปยังสำนักงานขนส่งจังหวัด สำหรับรถที่เข้าตรวจสภาพนะครับอายุถึงแล้วเนี่ยต้องมีการตรวจสภาพก่อน ก็จะต้องมีการตรวจอุปกรณ์ ในการที่ติดรถต่างๆเนี่ยถ้าเกิดผิดกฎหมาย ต้องแก้ไขให้ถูกต้องก่อนนะครับอันนี้ย้ำเตือนกันเลยถ้าเกิดยังผิดกฎหมายอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปต่อทะเบียนรถได้นะครับต่อภาษีรถได้ซึ่งต้องฝากไปด้วยนะครับไปบางทีเสียเวลาเราทำรถให้เราให้ถูกต้องก่อนนะครับเดินทางไปใช้เวลาเนี่ย รวมไปถึงเรื่องของการจะมีให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบรถทุกประเภทอย่างต่อเนื่อง หากพบว่ามีรถที่ดัดแปลงสภาพไฟหน้าไฟท้ายที่มันผิดกฎหมายเนี่ย ก็จะถูกดำเนินการตามกฎหมายทันทีเนี่ยนะครับโทษปรับก็ตั้งแต่ สองพัน ถึง ห้าหมื่น บาท ก็ย้ำเตือนกันเลยนะครับบางที การใช้เส้นทางร่วมกันบนท้องถนนความปลอดภัยเองก็ เป็นส่วนสำคัญที่ทุกคนต้องตระหนักนะครับนอกจากการมีน้ำใจให้แก่กันแล้วเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่มันส่งการรบกวนต่อการขับขี่เนี่ยก็ฝากกันด้วยย้ำเตือนกันด้วยแล้วก็มีกฎหมายออกมาควบคุมแล้วนะครับมีการลงโทษกันอย่างจริงจังด้วย อ่ะยังดูกันที่เรื่องเตือนภัยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของขโมยขโจร นี่นะครับก็ต้องเตือนกันด้วยนะครับอย่างที่บอกโจรเยอะเหลือเกินเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่มีคนร้ายเนี่ย บุกเดี่ยวจี้ร้านทองแห่งหนึ่งนะครับในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะครับเป็นคลิปกล้องวงจรปิดที่บันทึกพฤติกรรมเอาไว้ได้ก่อเหตุแป๊บเดียวเองซึ่งจุดเกิดเหตุนะครับร้านทองเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่ง ห่างจากประตูหน้าห้างสรรพสินค้าประมาณยี่สิบเมตรแล้วก็มีพนักงานอยู่ด้วยนะครับตอนขณะที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุเนี่ย ซึ่งจากกล้องนะครับก็เห็นว่าตอนคนร้ายเข้ามาก็มีลักษณะคือผอมสูง สวมเสื้อยืดสีขาวเสื้อคลุมสีเทายี่แล้วก็ใส่รองเท้า แตะสวมกางเกงยีนขายาวนะครับกระเป๋ากระเป๋าข้างสีดำมีการใช้อาวุธปืน ไม่ทราบขนาดจี้ไปที่พนักงานนะครับพนักงานเองก็กลัวแล้วก็ปีนขึ้นไปบนตู้เปิดตู้แล้วก็คว้าเอาทองไปได้สามสิบหกเส้นเส้นละหนึ่งสลึงนะครับ ก่อเหตุแป๊บเดียวจริงๆซึ่งคน พนักงานเนี่ยก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ย เห็นคนร้ายเข้ามาแล้วมีอาวุธปืนด้วยก็เลยต้องรีบหลบหนีออกไปซึ่งเจ้าที่เองก็มีการเร่งกระจายกำลังออกติดตามหาตัวคนร้ายนะครับคาดว่ายัง อยู่ในพื้นที่ เห็นว่าล่าสุดนะครับมีข้อมูลเข้ามาล่าสุดบอกว่า คนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นพ่อค้าลูกชิ้นเนี่ยนะฮะ สามารถ ตำรวจสามารถรวบตัวได้แล้วนะครับได้ที่ห้างเซ็นทรัลพลาซ่า ขณะนำทองไปตระเวนขายและซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ซึ่งพอจับได้เนี่ยก็อ้างแบบคอตกนะครับบอกว่าตนเองตกงาน เนี่ยฮะเป็นพ่อค้าลูกชิ้นแล้วก็ตัดสินใจผิดพลาดเพียงนิดเดียวนะครับก็ต้องติดคุกกันไป นี่นะครับเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับขโมยขโจรกันเยอะ การสังเกตก็เป็นเรื่องที่ดี เห็นพฤติกรรมแปลกๆแล้วแต่งตัวมาดูมิดชิดเกินไปหรือเปล่า ถ้าเราเห็นดูไกลๆแล้วแจ้งใครได้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ก็ แจ้งไว้ก่อนหรือว่าถ้าเกิดห่วงความปลอดภัยในตนเองก็เดินหลีกหนีไม้ไกลนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกัน ยังอยู่กันที่เรื่องเตือนภัยนะครับอันนี้นอกจากเรื่องของทรัพย์สินมีค่าชิ้นเล็กแล้วชิ้นใหญ่ๆอย่างรถยนต์รถจักรยานยนต์อันนี้ก็มีการขโมยกันได้รายวันเหมือนกันนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อเจ้าของห้องเช่านะครับมีการเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจรปิด เป็นพฤติกรรมของสองโจรชายหญิงซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสามีภรรยากันนะครับมาจอดรถหน้าอาคารพาณิชย์แล้วก็ผู้ชายเนี่ย สวมกางเกงขาสั้นเสื้อแขนยาวหมวกกันน็อกเต็มใบเดินเข้ามาด้านใน แล้วก็ด้านในเองก็มีรถจอดอยู่หลายคันนะครับส่วนผู้หญิงก็เตรียมหันรถเพื่อจะพร้อมในการหลบหนีซึ่งพฤติกรรมจากที่เห็นนะครับคนร้ายเองก็ดูแล้วน่าจะเป็นมือสมัครเล่นเพราะว่าพยายามที่จะไขเสียบในช่องกุญแจรถถึงสองคันใช้เวลาประมาณสิบนาที แต่ก็เอาไปไม่ได้นะครับในที่สุดเองก็ยอมแพ้แล้วก็กลับออกไปซึ่ง เจ้าของห้องเช่าเนี่ยที่มีการลงคลิปเนี่ยก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนช่วงตีสามกว่าๆนะครับ แล้วก็ ความเสียหายเนี่ยถึงแม้จะเอารถไปไม่ได้แต่ว่ารถจักรยานยนต์สองคันเนี่ยก็ถูกงัดเอาตรงช่องเสียบกุญแจเนี่ยซึ่งเจ้าของรถก็ต้องนำไปซ่อมแซมแล้วก็เสียเงินกันไปนะครับ ในขณะเดียวกัน หลังจากก่อเหตุตรงนี้ไม่ได้เห็นว่ามีข้อมูลว่าออกไปขโมยจักรยานยนต์ได้อีกหนึ่งคันโอ้โหอันนี้ก็เอาจนได้นะครับยังไงก็ย้ำเตือนกันด้วย เกี่ยวกับพฤติกรรมแบบนี้นะครับอุกอาจเหลือเกินมีกล้องวงจรปิดแล้วยังกล้าก่อเหตุกันด้วยนะครับ เอาล่ะแหมเรื่องโจรเยอะนะครับมาดูกันที่เรื่องราวดีๆกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้น่าชื่นชมจริงๆเมื่อมีสมาชิก Facebook นะครับชื่อว่าหนูอุ้มดอนจอมทองต้องอ่านชื่อเลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เราต้องนำมาชื่นชมมีการโพสต์ข้อความตามหาเจ้าของเงินหลังจากเธอเนี่ยไปพบเงินจำนวนหนึ่งนะครับตกอยู่ที่ซอกหินตรงจุดท่องเที่ยวชื่อดังนะครับจุดชมวิวที่หัวหินที่เขาหินเหล็กไฟแล้วก็มีการโพสต์ข้อความนะครับ บอกว่า ไม่อยากได้ของคนอื่นระลึกถึงใจเขาใจเราเนี่ยนะครับมันคือบททดสอบจิตใจพรุ่งนี้จะติดต่อธนาคารตามหาเจ้าของจนเจอให้ได้ค่ะป่านนี้เจ้าของคงเสียใจแล้วก็อาจจะเป็นเงินที่เขาจำเป็นต้องใช้ก็ขอให้ลูกลูกได้เจอเจ้าของด้วยนะคะเนี่ยนะครับเมื่อโพสต์ออกไปก็มีคนมาชื่นชมในความ ซื่อสัตย์แล้วก็ มีน้ำใจนะครับไม่ใช่ของเราก็ไม่นำเอาไปเป็นของตนเองแล้วก็จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดชมวิวชื่อดังของหัวหินก็คือเขาหินเหล็กไฟ นี่นะครับแล้วก็คนที่โพสต์เนี่ยเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่งที่ชะอำ ล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้เองทางผู้โพสต์ก็บอกว่าพบตัวเจ้าของเงินแล้วแล้วก็มอบเงิน ที่เธอเก็บได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคืนให้เจ้าของต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ เนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงๆในขณะที่สังคมเองก็มีทั้งโจรเยอะ แล้วก็คนที่ก่อเหตุเยอะแต่ว่าก็ยังมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น เนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวที่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับมีน้ำใจแล้วก็ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง มาต่อกันที่เรื่องราวการแพร่ระบาดข้อมูลต่างๆของโควิด สิบเก้า กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ทั่วโลกกันวันนี้เองตัวเลขติดเชื้อทั่วโลกนะครับสะสม กว่าห้าสิบเก้าล้านคนแล้วไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่นะครับเห็นว่ามีเรื่องของการผลิตวัคซีนกำลังทดลองอยู่นะครับ คาดว่าปีหน้าน่าจะมีความคืบหน้าชัดเจนมากขึ้นในขณะที่ยอดเสียชีวิตเนี่ยทั่วโลกก็ทะลุ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนไปแล้วเนี่ยโอ้โหถือว่าเยอะมากโดยอเมริกานะครับก็ยังเป็นอันดับหนึ่งขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเมียนมาตอนนี้ก็มีผู้ติดเชื้อรวมนะครับ แปดหมื่นห้าร้อยห้า รายแล้วนะครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเพิ่มวันละพันกว่ารายด้วยกันในประเทศเมียนมา ก็ ฝากกันด้วยนะครับในเรื่องของการที่จะต้องการ์ดไม่ตกแล้วก็ระมัดระวังกันในการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับส่วนอาการในประเทศไทยวันนี้ก็มีผู้ป่วยรายใหม่สองรายนะครับสัญชาติอินเดียหนึ่งรายปากีสถานหนึ่งรายก็เดินทางมาจากอินเดียและปากีสถานเข้าพักที่ state quarantine นะครับสถานกักกันที่รัฐจัดให้ เนี่ยนะฮะก็ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เอาล่ะดูเวลาด้วยเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
เพราะเหตุการณ์บางอย่างอาจเกิดขึ้นได้โดยไม่ทันตั้งตัว ยางแตก แบตเตอรี่หมด งูเข้าบ้าน กุญแจตกท่อ เปิดประตูรถไม่ได้ และอีกหลากหลายความเดือดร้อน ทั้งหมดนี้ให้ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยดูแลคุณ โทรสายด่วน หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ทุกความเดือดร้อนจะประสานต่อไปยังอาสาที่อยู่ใกล้เคียง ตามฐานปฏิบัติการทั่วกรุงเทพและปริมณฑล สามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้ทันที รวมถึงประสานต่อไปยังหน่วยงานรับผิดชอบ เข้าตรวจสอบแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยเหลือทุกความเดือดร้อน โทร หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด Inbox Facebook Fanpage ร่วมด้วยช่วยกัน อีกหนึ่งช่องทางการรับแจ้ง ประสานเหตุ ขอความช่วยเหลือ แจ้งเตือนจุดเสี่ยงจุดอันตราย สะดวก รวดเร็ว บรรเทาทุกความเดือดร้อน และยังสามารถร่วมเป็นเครือข่ายแจ้งเหตุไปกับเรา
มาต่อกันที่เรื่องราวรับแจ้งประสานเหตุผ่านทางร่วมด้วยช่วยกันนะครับมีหลากหลายการช่วยเหลือแล้วก็การแจ้งเหตุนะฮะอย่างเมื่อเช้าตอน เจ็ดโมงเนี่ยวันนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินโอ้โหเห็นภาพแล้วก็ตกอกตกใจนะครับว่ารถถึงขนาดหงายท้องตะแคงอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าชนกันอย่างไรนะครับเป็นเหตุการณ์ที่รถ คันสีขาวนะครับยี่ห้อโตโยต้าชนกับรถมิตซูบิชิสีบรอนซ์เงิน เกิดขึ้นระหว่างซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเจ็ด ทางอาสาร่วมด้วยเฉินหลง ห้าสองเจ็ด ก็เป็นผู้แจ้งเหตุเข้ามานะครับส่งต่อข้อมูลเข้ามาซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนด้วยกันทางอาสาป่อเต็กตึงกู้ภัยสำเร็จศูนย์หนึ่งศูนย์ก็ช่วยเหลือผู้ บาดเจ็บนะครับนำส่งโรงพยาบาลนี่นะฮะรับช่วงเช้าเลยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับช่วง เจ็ดโมง จากนั้นในช่วงประมาณเกือบเกือบเที่ยงนะครับมีประชาชนนะครับต้องการความช่วยเหลือเป็นคนขับรถแท็กซี่ปรากฏว่าขับไปแล้วแท็กซี่แก๊สหมดนะครับ ทางอาสาร่วมด้วยสี่สามแปดก็ออกไปช่วยเหลือด้วยการลากจูงรถแท็กซี่นะครับสีชมพูจอดอยู่ซอยประชาชื่นนนทบุรีหนึ่ง ถนนประชาชื่นอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีก็มีการลากจูงไปเติมปั๊มไปเติมแก๊สที่ปั๊มแก๊สใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วก็สามารถเติมได้ขับเคลื่อนต่อไปได้ นี่นะฮะเกิดขึ้นช่วงเกือบเกือบเที่ยงแล้วก็แดดร้อนทีเดียวแต่ว่าอาสาร่วมด้วยช่วยกันเองก็ พร้อมนะครับแล้วก็ไม่เหน็ดเหนื่อยสู้แดดในการที่จะช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน จากนั้นในช่วงบ่ายนะครับมีประชาชนเดือดร้อนอีกแล้วอันนี้ลืมกุญแจไว้ในรถกระบะ จอดอยู่บริเวณใกล้พระรามเก้าซอยสิบเจ็ดนะครับริมถนนพระรามเก้าขาออกก็มีการขอความช่วยเหลือเข้ามาที่ร่วมด้วยช่วยกันก็มีการประสานไปที่อาสาร่วมด้วย ซี บี วังทองสามสามไปถึงก็ไปดำเนินการช่วยเหลือนะครับเปิดประตูรถ ใช้เวลาไม่นานก็เปิดได้สำเร็จ เนี่ยนะฮะก็เป็นรถของบริษัท ก็ต้องเตือนกันเหมือนเดิมนะครับในการที่ทรัพย์สินมีค่าหรือว่ากุญแจรวมไปถึงเด็กๆเนี่ยบางทีอยู่ในรถ ก็อย่าทิ้งไว้ในรถนะครับนำลงจากรถด้วย บางทีมันล็อกอัตโนมัติแบบนี้ก็ฝากเตือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดเกิดเหตุแล้วไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากไหนก็โทรมาได้ที่สายด่วนหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ เป็นรถเก๋งแบตเตอรี่หมดนะครับจอดอยู่ที่ลานจอดรถ อาคารเมืองไทยภัทรถนนรัชดาภิเษก เนี่ยนะครับก็ไม่รู้จะ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดไม่รู้จะเดินทางกลับบ้านยังไงนะครับมี ต้องการความช่วยเหลือก็เลยโทรมาที่ร่วมด้วยช่วยกันก็ประสานต่อไปที่อาสาร่วมด้วย ซี บี ห้วยขวางศูนย์เจ็ดหนึ่ง ก็นำอุปกรณ์ในการพ่วงแบตเตอรี่เนี่ยแหละครับนำไปสตาร์ทแล้วก็สตาร์ทติด เห็นว่าคนขับขี่ก็เป็นอ่าคนขับรถก็เป็นผู้หญิงด้วยนี่นะฮะแล้วก็อยู่ในที่จอดรถในช่วงกลางค่ำกลางคืนก็ถือว่าช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนด้วยนะครับในการช่วยจัมแบตเตอรี่สตาร์ทติดได้อีกครั้ง มามาดูกันที่เรื่องของการจับสัตว์เลื้อยคลานนะครับอันนี้เป็นงูเหลือมขนาดยาวหนึ่งเมตรด้วยกัน เนี่ยนะครับประชาชนเองก็แจ้งเข้ามาบอกว่าอยู่ในอู่ซ่อมรถใกล้แคมป์พักคนงาน ตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี ขนาดหนึ่งเมตรนะครับสำหรับอาสาก็อาจจะไม่น่ากลัวแต่ประชาชนทั่วไปเห็นแล้วก็ต้องร้องใช่ไหมฮะโหขนาดหนึ่งเมตรเลย ก็มีการประสานไปนะครับไปที่อาสาร่วมด้วยบางพระศูนย์เจ็ดแล้วก็อาสาร่วมด้วยเฉพาะกิจดอนเมืองศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็เมื่อไปถึงเนี่ยงูกำลังเลื้อยเพลินเลยนะครับอยู่บนชายคาบ้าน ก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยจับแล้วก็นำไปส่งต่อหน่วยงานปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป ก็เป็น หลากหลายเรื่องราวนะครับในการที่มีประชาชนประสบเหตุต้องการความช่วยเหลือ ก็เน้นย้ำเลยสายด่วนหนึ่งหกเจ็ดเจ็ด มีการประสานอาสาในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าไปให้การช่วยเหลือแล้วก็มีการประสานไปยังหน่วยงานรับผิดชอบนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องของปัญหาสาธารณูปโภคก็จะเร่งตรวจสอบซ่อมแซมต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นการดูแลบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน เอาละครับเดี๋ยวเรามาทิ้งทิ้งท้ายนะครับแจ้งเตือนสำหรับผู้ใช้เส้นทางนะครับซอยเทพารักษ์หกสิบเก้า เนี่ยนะครับทางเพจสมุทรปราการบ้านเราก็มีการนำภาพนี้มาลงไว้ด้วยนะครับ ก็แจ้งเตือนกันเพราะว่าเส้นทางนี้เขามีการวางท่อกันอยู่ แต่ไม่รู้วางแล้วลืมนึกถึงความปลอดภัยหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ยังไงก็ย้ำเตือนกันด้วยถ้าเกิดไปถามคนทำเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็ทำถนนเพิ่มขึ้นมาให้มันเท่าระดับกัน แต่กว่าจะเพิ่มเท่าระดับเนี่ยยังไงคนใช้รถใช้ถนนนะครับฝากย้ำเตือนกันซอยเทพารักษ์หกสิบ เก้าสิบหกนะครับสมุทรปราการ ถนนมีแค่สองเลนแต่ต้องวิ่งสวนกันไปกันมาเพราะว่าไม่อยากขึ้นไป เบียดกับไอ้ตรงขอบท่อเดี๋ยวยางรถจะแตกเนี่ยนะครับยังไงใครใช้เส้นทางก็ระวังด้วยแหมขอให้ช่วงนี้ฝนอย่าตกหนักนะครับถ้าตกมาแล้วน้ำจะลงท่อยังไงยังดูไม่ออกเลยใช่ไหมฮะก็ฝากหน่วยงานละกันในการที่จะช่วยเร่งดำเนินการปรับสภาพผิวให้มันได้ระดับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทิ้งท้ายไว้นะครับในรายการวันนี้ เอาละครับดูจากเวลาแล้วผมสืบพงษ์ยางประสิทธิ์ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงในเรื่องของการเดินทางกลับบ้านช่วงเย็นบางทีไปเจอรถติดก็ใจเย็นๆนะครับมีน้ำใจให้แก่กันแล้วก็ระมัดระวังในการขับขี่เคารพตามกฎจราจรด้วยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิม สิบหกนาฬิกาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ